สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาหมักสันคอหมูทอดกินกับข้าวเหนียวนะจ้า กรอบๆแบบนี้ได้จ้า ก่อนจะไปเบิ่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ เริ่มแรกกับพริกไทยหนึ่งช้อนชานะจ้า กระเทียมหนึ่งหัวค่ะ รากผักชีสองต้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งช้อนพูนนะคะ ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาตำกันเลยค่ะ พริกไทยค่ะ รากผักชีค่ะ ตามด้วยกระเทียมน้ำตาลค่ะ เพราะว่าน้ำตาลของเราเป็นก้อนน้อยๆเนาะจ้ะ ตำจะได้ละเอียดพร้อมกันไปเลยค่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้า อันนี้ก็สันคอนะจ๊ะ สันคอหมูสไลด์นะจ๊ะ ห้าร้อยกรัมค่ะ มันจะมีติดมันแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็มาใส่ทุกอย่างที่ตำไว้เนาะค่ะ รากผักชีนะจ๊ะ กระเทียมพริกไทยน้ำตาลของเราเมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะกับครึ่งนะจ๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขออนุญาตใส่มือเลยจ้า ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ขยำเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ แม่พลอยลืมจ้า ลืมใส่น้ำมันพืชค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้หมูของเรานุ่มเนาะจ้ะ ให้สีสวยงามพร้อมจ้า ก็มาเตรียมแป้งซุปทอดของเราเลยค่ะ แป้งซุปทอดกรอบเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นค่ะ ทยอยใส่จ้ะ ผสมแป้งของเราคนไปเรื่อยๆค่ะ ตามชอบนะจ๊ะ มักข้นหลายข้นน้อยเนาะจ้ะ หรือว่าแนวใด มักน้ำใสก็ใส่ ถ้าเกิดมักใสก็ใส่น้ำหลายจักหน่อยค่ะ หรือมักเข้มข้นก็ใส่น้ำน้อยๆเนาะจ้ะ น้ำเย็นก็ใส่เพื่อให้แป้งของเรากรอบนะจ๊ะ เวลาทอดนะจ๊ะ ก็ตามด้วยงาขาวจักหน่อยค่ะ เพิ่มความมันความหอมไปอีกนะจ๊ะ เวลาเราทอดเนาะจ้ะ เวลาเรามากินจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาหมูที่เราหมักไว้มาลงเลยค่ะ คลุกกับแป้งเลยค่ะ ไปทอดเลยค่ะ น้ำมันกำลังร้อนเลยค่ะ ระหว่างที่เราเอาหมูลงเนาะจ้ะ เราก็ฟ้าวคนคนเนาะจ้ะ ให้ เพื่อให้หมูมันถูกน้ำมันเบิดทุกชิ้นเนาะจ้ะ หมูของเราจะได้บ่ติดกันเนาะจ้า เวลาเราเอาลงเราก็ฟ้าวเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ ทิ้งไว้สักพักหมูของเราก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะค่ะ อันนี้ตามชอบเด้อจ้า มักเหลืองแรงก็ทอดโดนจักหน่อยค่ะ หรือว่ามักนุ่มๆก็ทอดแค่หมูสุกก็พอเนาะจ้ะ ก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะ ส่ำนี้แม่พลอยว่าพอแล้วเนาะจ้ะ ตักขึ้นจากน้ำมันเลยค่ะ หมูห้าร้อยกรัมแม่พลอยทอดสองเทื่อนะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกระทะที่สองกันเลยค่ะ อันนี้ก็เหลืองแล้วเนาะจ้า ที่ทอดนี่แม่พลอยใช้ไฟกลางเด้อจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้เราใกล้เราพอแล้วเนาะจ้ะ ตอนที่แม่พลอยก่อนจะพอเนาะจ้ะ แม่พลอยจะเร่งแก๊สให้แรงเนาะจ้ะ เพื่อรีดน้ำมันออกจากหมูของเราเนาะจ้ะ หมูของเราจะได้บ่อมน้ำมันนั่นเองเนาะจ้า ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า คอหมูทอดของแม่พลอยเนาะจ้ะ ไปกินกับข้าวเหนียว แซ่บแซ่บเลยจ้ะเพื่อนๆ หอม ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเพื่อนๆ เบิ่งแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ก็ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ สิพอกินบ่น้อข้าวเหนียวจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆที่รับชมจ้า